เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากอย่าง BLACKPINK นะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยอดใจรอกันไม่ไหวแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของสัญญาสี่สาวเนี่ยใกล้จะหมดอายุลงแต่อยากจะเห็นผลงานใหม่ๆของพวกเธอเหลือเกินจนกลายเป็นแฮชแท็กดังขึ้นมาค่ะ เหล่า Blink หรือว่าแฟนคลับคนรักวง BLACKPINK นะคะรวมถึงในประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้ BLACKPINK ได้กลับมามีผลงานเพลงแบบครบวง เพราะว่าต้นสังกัดเนี่ยนะคะมีการทิ้งช่วงปล่อยงานเพลงใหม่แบบครบวงของสี่สาวไปพักใหญ่มากจริงๆเลยแม้ว่าจะมี The Album Version ภาษาญี่ปุ่นที่เพิ่งจะวางแผงไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่เพลงในอัลบั้มนั้นก็มาจาก The Album ภาษาเกาหลีที่ปล่อยออกมาปลายปี สองพันยี่สิบ ค่ะก็เลยกลายเป็นที่มา Hashtag ไม่เอาคำชมจะเอา comeback เพื่อเรียกร้องให้สี่สาวนั้นได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากับงานเพลงใหม่สักทีนะคะ อย่างที่รายงานไปค่ะอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีการทิ้งช่วงปล่อยงานเพลงใหม่แต่ BLACKPINK ก็ยังคงอยู่ในกระแสความสนใจนะคะเห็นได้จากเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพวกเธอก็ติดหนึ่งในสามของคนบันเทิงเกาหลีที่ทรงคุณค่าสะท้อนถึงความนิยมและการส่งอิทธิพลรวมทั้งในเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็ยังสามารถคว้ารองแชมป์ศิลปิน เคป๊อป ทรงคุณค่าเป็นรองเพียงแค่วงบอยแบนด์ บี ที เอส ค่ะนี่ยังไม่รวมกับที่ทางวงเพิ่งจะได้ฉลองความสำเร็จที่มิวสิกวิดีโอเพลง Ddu-Du Ddu-Du นะคะกลายเป็นมิวสิกวิดีโอโดยศิลปิน เคป๊อป เพลงแรกที่ทำยอดวิว YouTube ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครั้งซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนได้มาจากในช่วงที่พวกเธอมีการเว้นวรรค ปล่อยเพลงใหม่ของวงออกมาเรียกว่าเว้นไปนานกว่าหนึ่งปีเลยนะคะ นะต้องติดตามว่าทางค่ายของน้องๆเนี่ยเขามีแผนอะไรเพราะเหมือนกับ
อืม
วาย จี เองก็กำลังปั้นวงน้องใหม่ด้วยอืม
อา ใช่ ๆ นะคะ เดี๋ยวเรารอดูกัน